สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ รอบเย็น ดูครับ background ข้างหลังดูซะก่อนครับ สวยไหม ดูครับดูครับดู วันนี้มากับน้องบูครับ น้องบูพาเที่ยว ดูครับดู background มันคือดอก ปอเทืองครับ เขาปลูกไว้เพื่อเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ พอถึงระยะเวลาเขาก็จะไถกลบ นะครับ ไปบนหน้าดินเลยนะครับ แล้วก็ไถซ้ำนะครับ เพื่อเพิ่มธาตุ ต่างๆนะครับ ลงไปในดิน นะครับ สวยไหมครับ สวยไหมผมว่าสวยนะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ แต่ฝั่งนี้มันจางไปแล้ว โอ้ แต่ดู บรรยากาศ สุดยอด นี่ครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง มันมีทางปั่นไปได้นะครับจักรยานอะ ปั่นถนนใหญ่ก็ไม่ไหวครับรถเยอะจัง เขากำลังกลับกันครับจากวันหยุดยาว รถก็เยอะเหมือนเดิม ก็เลยปั่นแถวหมู่บ้านดีกว่า ดูครับไปดูเดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศกัน ดูครับ นี่ แจ๋วไหมครับแจ๋วแจ๋วไหมแจ๋ว สุดยอดเลยครับบรรยากาศ วันนี้ไม่พูดเยอะครับเจ็บคอ เอาบรรยากาศอย่างเดียวเลยแล้วกัน โอเคครับอย่าลืม ช่วยกันติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อยูฟ่า55นะครับแล้วก็เพจนกบริการด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ไปตรงไหนต่อนะครับเดี๋ยวจะลงไว้ในคลิปนะครับ โอเคขอบคุณครับ